สวัสดีนะครับ คลิปนี้เรามาสอนการทำสารบัญคลิปนะครับ ให้เราเข้าไปที่ YouTube Studio นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกคลิปของเรานะครับ คลิปของเรานั้นจะต้องมีความยาวเกิน สิบ นาทีนะครับ อย่างอันเนี้ยมัน สอง ชั่วโมงกว่านะครับ มันนานมากเลยนะครับ คนคงจะดูไม่จบแน่นอนนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามาดูที่คอมเมนต์นะครับ มันมีคนเนี่ยมาตามดูย้อนหลังนะครับ คลิปนี้ดีมากนะครับ คนถึงมาดูย้อนหลังนะครับ แต่เราก็อยากจะเออแบ่งสารบัญให้เขานะครับ เนี่ยให้เราไปที่ YouTube นะครับ เพื่อฟังดูว่าเราพูดตอนไหนอยู่ที่นาทีไหนนะครับ
แล้วแต่ว่าดูดูความเปลี่ยนแปลงของมันมากน้อยแค่
หลังจากที่เราได้ฟังแล้วนะครับ เราก็เออหานาทีนะครับ ว่าไอตอนที่เราพูดเนี่ยตอนไหนมันอยู่นาทีไหนนะครับ เวลาที่คนมากดหาฟังนะครับ เขาก็จะได้มาจิ้มที่นาทีได้ถูกเลยนะครับ อย่างอันนี้ครับประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับเอออันนี้ผมพิมพ์จุดผิดนะครับ จุดจะต้องเป็นจุดสองจุดแบบนี้นะครับ สังเกตที่ดีนะครับ ต้องเป็นจุดสองจุดแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าคลิปจะต้องยาวเกิน สิบ นาทีนะครับ ถึงทำเทคนิคนี้ได้นะครับ ถ้าเมื่อเราเอ่อพิมพ์เลขแล้วนะครับ เราก็เอ่อใส่เป็นหัวข้อสารบัญนะครับ เผื่อใครดูไม่จบนะครับ แล้วก็จะย้อนมาดูใหม่เขาก็จะได้มากดได้นะครับ ว่าเขาดูถึงประมาณตอนไหนนะครับ เมื่อเราเอ่อได้ตามนี้แล้วนะครับ ผมก็จะไปกดบันทึกนะครับ เก็บไว้นะครับ สังเกตที่เวลานะครับ ต้องเป็นจุดแบบนี้นะครับ ช่วง เจ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ เจ็ดนาทีสิบแปดวิอันนี้เรากดบันทึกนะครับ แล้วก็ไปลองดูที่ YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งแปด นั้นจะเป็นสีฟ้าๆขึ้นมานะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ คนสามารถที่มากดตรงนี้แล้วก็จะมาฟังตรงหัวข้อนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะจะเยอะแบบนี้เลยนะครับ ถ้าหากได้ตามนี้แล้วนะครับ สังเกตตรง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมจะต้องมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มาคั่นไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเออเป็นการเปิดหัวคลิปนะครับถ้ามี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย เอ่อ ช่วงแถบสีแดงของเรามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะแยกมาเป็นตอนๆให้อีกนะครับ เป็นสองชั้นเลยนะครับ เขาสามารถมากดตรงสีแดงตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเอ่อบอกชื่อตอนด้วยนะครับ ให้ลองทำดูนะครับ หากชอบก็เอ่อกดติดตามกันไว้นะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมีเรื่องดีๆมาสอนอีกนะครับ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มนะครับ เราจะมีการสัมภาษณ์ช่องใหญ่ๆกันนะครับ ให้เอ่อให้เราไปพัฒนาเรียนรู้กันนะครับ ยังไงกดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ